วันนี้ 23 กันยายน ตามเวลาท้องถิ่น คณะลูกขุนศาลสูงเมืองโอ๊คแลนด์ มีคำวินิจฉัยว่า แม่คนเกาหลีอายุ 44 ปี ที่ถูกดำเนินคดีในประเทศนิวซีแลนด์ จากเหตุฆาตกรรมเมื่อ 7 ปีก่อนฆ่าลูกสาวอายุ 9 ขวบ และลูกชายอายุ 6 ขวบ2คนของตัวเอง แล้วนำศพยัดใส่กระเป๋าเดินทาง ไปทิ้งไว้ในโกดังเมื่อ 7 ปีก่อน ล่าสุดศาลได้ตัดสินให้มีความผิดจริงค่ะ หลังก่อเหตุ เธอได้นำศพของเด็กทั้งสองใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทาง และทิ้งไว้ในโกดังที่โอ๊คแลนด์ ก่อนจะเดินทางกลับเกาหลี ปี 2022 เธอประสบปัญหาทางการเงิน และหยุดจ่ายค่าเช่าโกดัง ทำให้ทรัพย์สินในโกดังถูกนำออกประมูลออนไลน์ การพบศพในเดือนสิงหาคม 2022 ผู้ชนะการประมูลได้พบศพของเด็กๆ ในกระเป๋าเดินทางและแจ้งตำรวจ เธอถูกจับกุมที่เมืองอุลซานเกาหลีใต้ในเดือนสิงหาคมปีเดียวกัน ก่อนจะถูกส่งตัวไปดำเนินคดีที่นิวซีแลนด์ การพิจารณาคดี ทนายความของเธอได้ยอมรับว่า เธอให้ยาต้านอาการซึมเศร้าแก่เด็กๆ แต่ยืนยันว่าเป็นการคำนวณปริมาณยาผิดพลาดเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาฆ่า และทนายความยังอ้างว่าในขณะเกิดเหตุ เธอมีอาการป่วยทางจิต และมีสภาวะจิตใจไม่ปกติ จึงไม่ควรมีความผิดในข้อหาฆาตกรรม แต่ว่าคณะลูกขุนของศาลสูงโอ๊คแลนด์ไม่ยอมรับข้ออ้างดังกล่าว และได้มีมติว่าเธอมีความผิดจริงค่ะ เครดิต เฮรันแข่ง